กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิติศักดิ์คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดมหาสารคามเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย วันนี้ขออภิปรายสนับสนุนญัตติการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนของประเทศไทย ท่านประธานครับ ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับถือว่าเป็นปัญหาที่ ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่สำคัญกับระบบเศรษฐกิจของไทย ขอสไลด์เลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับหนี้ครัวเรือนเนี่ยมีการขยายตัว สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่าหนี้ ต่อครอบครัวนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อครัวเรือนนะครับ ท่านประธานครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้ในระบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้นอกระบบ สไลด์ถัดไปเลยนะครับหนี้ครัวเรือนเนี่ยตอนนี้นะครับ มีจำนวน สิบหก ล้านล้านบาทนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ เท่ากับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของประเทศไทย ตัวเล็กนิดนึงนะครับ จี ดี พี ประเทศไทยเนี่ย สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านล้านบาท ตัวนี้หนี้ครัวเรือน สิบหกจุดสี่ สิบหก ล้านล้านบาทนะครับ ถือว่าเป็น จำนวนที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ท่านประธานครับ ไม่ใช่แค่หนี้ครัวเรือนนะครับหนี้ภาครัฐก็สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ ของประเทศไทยหนี้ครัวเรือนก็สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย ผมเห็นใจนะครับรัฐบาล ปัจจุบันท่านเศรษฐาทวีสินที่เพิ่งเข้ามาบริหารประเทศครบหนึ่งเดือน เพราะว่าท่านต้องมารับโจทย์ใหญ่ครับหนี้ประเทศก็สูง หนี้ครัวเรือนก็สูง แต่ผมมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลท่านเศรษฐาทวีสินเนี่ย จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนได้ ขอใช้ถัดไปนะครับ หนี้ครัวเรือนนะครับตอนนี้นะครับถือว่าเป็นหนี้ที่ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วหนี้ครัวเรือนที่สำคัญตอนนี้ก็มีประเด็น ที่ควรให้ความสำคัญก็คือ หนึ่งหนี้เสียและความเสี่ยงในการเป็นหนี้ของสินเชื่อยานยนต์และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สอง การติดกับดักลูกหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ สาม คือการส่งเสริมให้คนไทยมีทัศนคติการเงินที่ถูกต้อง ท่านประธานครับ หนี้เกิดจากอะไร หนี้ก็เกิดจากการที่มีค่าครองชีพ ที่ไม่เพียงพอกับ ที่สูงนะครับ เกินรายได้ของคนคนนั้นของครัวเรือนเพราะฉะนั้นแล้ว เงินไม่พอก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมานะครับซึ่งในหลายปีที่ผ่านมานะครับค่าแรงขั้นต่ำก็ยังเท่าเดิม แต่รายได้ลดลงครับเศรษฐกิจแย่คนตกงานนะครับแล้วคนทำงานประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ดูแลลูกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ค่าใช้จ่ายต่างๆก็เพิ่มขึ้น เพราะแล้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ต้องดูแลเรื่องหนี้สินครัวเรือนให้ อย่างรวดเร็วนะครับ มีแนวทางยังไงบ้างครับ หนึ่งคือลดค่าใช้จ่าย เพิ่มรายได้นะครับแล้วก็จัดการหนี้ให้เป็นระบบนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับรัฐบาลในการลดค่าใช้จ่ายนะครับ นี่นะครับ ค่าน้ำมันค่าไฟ นะครับตอนนี้มีลดค่าไฟฟ้ายี่สิบบาทด้วยนะครับเพื่อไทยมาราคาพลังงานต้องลดทันทีนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับว่า หลังจากเป็นรัฐบาลไม่ถึงอาทิตย์นะครับค่า น้ำมันดีเซลก็ลดเหลือต่ำกว่าสามสิบบาทต่อลิตรนะครับแล้วค่าไฟก็ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อยูนิตนะครับ แล้วก็เป้าหมาย ของการลดค่าใช้จ่ายนอกจากลดค่าสาธารณูปโภคแล้วนะครับ พอลดค่าสาธารณูปโภคแล้วนะครับต้นทุนการผลิตของสินค้าต่างๆก็ลดลงนะครับก็เชื่อมั่นว่านะครับราคาสินค้าต่างๆก็จะเริ่มลดลงนะครับซึ่งรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับก็ว่าต้องสั่งด่วนนะครับให้กรมการค้าภายในเร่งหาหนทางในการลด ราคาสินค้าภายในสิบห้าวันนะครับนี่คือสิ่งที่ ผมมั่นใจว่ารัฐบาลชุดนี้มาถูกทางแล้วครับก็คือเรื่องของการลด ภาระของประชาชนนะครับ ซึ่งเป้าหมายของรัฐบาลปัจจุบันต้องการให้ประเทศมีรายได้สูง และได้จากอะไรครับท่านประธาน การท่องเที่ยวที่นายกไปเป็นเซลแมนขายการท่องเที่ยวการฟรีวีซ่านะครับการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ต้องเป็นเพศได้สูงนะครับการเพิ่มราคาสินค้าการเกษตรที่รัฐบาลตั้งเป้าว่าเกษตรกรต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยสามเท่าแต่สิ่งต่างๆต้องใช้เวลารัฐบาลต้องการต้องแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนอย่างเร่งด่วนนะครับ ขอสไลด์ถัดไปนะครับ การแก้ปัญหาก็คือการลดค่าใช้จ่ายนะครับหนึ่งลดค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ยนะครับลดราคาสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการ พักชำระหนี้ของเกษตรกรนะครับซึ่ง ประชาชนทั่วไปชาวชนชาวมหาสารคามก็ขอขอบคุณทางรัฐบาลนะครับ อันที่สองนะครับในการแก้ไขหนี้สินก็คือการแก้หนี้แก้ไขปัญหาทางกลไกทางการเงินนะครับสถาบันการเงินต้องช่วยเหลือประชาชนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน รัฐบาลต้องดูแล นายทุนเงินกู้ไม่ให้เอาเปรียบประชาชนซ้ำเติมประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ อันที่สามคือการเพิ่มรายได้นะครับซึ่งต้องใช้เวลา ค่าแรงขั้นต่ำการสร้างงานสร้างอาชีพ การยกสินค้าราคาเกษตรให้ดีขึ้น ท่านประธานครับ สมัยก่อนนะครับสินค้าการเกษตรดีขึ้น มหาสารคามบ้านผมนะครับราคาข้าวดีขึ้นเนี่ยโอ้ชาวบ้านดีใจมากครับพ่อค้าในตลาดก็ขายของได้นะครับเมื่อพ่อค้าขายของได้นะครับก็มีการจ้างงานมีการสร้างอาชีพนะครับโรงงานก็ผลิตของเพิ่มนะครับโรงงานก็จ้างคนเพิ่มนะครับ รัฐบาลก็มีภาษีรายได้เพิ่มนะครับแล้วภาษีนั้นก็มาทำนโยบายดีๆไม่จะเป็นเรื่องของเบี้ยยังชีพและนโยบายที่จะทำให้ ประเทศชาติมั่งคนประชาชนมีความ แข็งแรงนะครับฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจอันที่สี่นะครับก็คือการสร้างเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะครับขอสไลด์ถัดไปนะครับก็คือเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ถือว่าเป็น อาวุธหนึ่งที่รัฐบาลต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่อัดฉีดเงินเข้าในระบบแล้วเงินดิจิทัลนี้นะครับจะต้องใช้จ่ายให้ภายในหกเดือนนะครับ หมุนหลายรอบนะครับแล้วก็ถ้าไม่ใช้หกเดือนเนี่ย เงินนี้ก็จะหายไปเพราะแล้วประชาชนจะต้องรีบใช้จ่ายเงินนี้ ซึ่งผมเชื่อนะครับว่ารัฐบาลก็หวังว่าตัวเงินดิจิทัลนี้จะกระตุ้นการใช้จ่ายแล้วสร้างเศรษฐกิจสร้างงานสร้างอาชีพนะครับเพื่อให้ประชาชนมีงาน มีอาชีพที่ดีขึ้นแล้วก็ค่าใช้จ่ายลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในการแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยครับผมก็ขอให้กำลังใจรัฐบาลนะครับในการที่จะต้องแก้ให้เป็นระบบสร้างงานสร้างอาชีพลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้นะครับแล้วเศรษฐกิจจะดีก็หวังว่าประเทศไทยจะหลุดพ้นจากประเทศที่มีรายได้น้อยเป็นประเทศที่มีรายได้ ปานกลางหรือรายได้มากนะครับแล้วรวมทั้งให้ประชาชน หมดหนี้หมดสินแล้วก็มีฐานะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านเชตวันเตอประโคนครับ